สู่ระบบก็จะสู่หน้าจอที่2นะคะเป็นหน้าจอในการแสดงข้อมูลการลงทะเบียนออนไลน์ นักศึกษาจะเห็นว่าในขณะนี้เนี่ยเราจะเห็นข้อมูลสำคัญก็คือคำว่ายังไม่มีข้อมูลวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนนะคะเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เคยลงนะคะพอเข้ามาในหน้านี้ก็จะแสดงข้อความดังนี้ ในหน้านี้ประกอบไปด้วยทั้งหมด4ส่วนที่เราต้องเข้าใจนะคะส่วนที่1ก็คือข้อมูลของนักศึกษานักศึกษาต้องตรวจสอบข้อมูลของนักศึกษาว่าถูกต้อง ตามความเป็นจริงหรือเปล่าอยู่คณะบริหารธุรกิจมีอาจารย์ที่ปรึกษาชื่อว่าอะไรนะคะในกรณีที่ผิดแจ้งข้อมูลแก่ศูนย์คอมพิวเตอร์เพื่อทำการแก้ไขข้อมูลในส่วนที่2คือส่วนนี้ค่ะ นะเป็นการแสดงข้อมูลการลงทะเบียน นะคะเกี่ยวกับเรื่องของปีการศึกษา ภาคการศึกษา นะคะในตัวอย่างนี้คือ 2552 ทับ เทอมที่1นะยอดเงินที่ต้องชำระกรณีที่นักศึกษาลงทะเบียนออนไลน์แล้วตรงนี้จะโชว์จำนวนยอดเงิน นะคะที่นักศึกษาลงไปว่าต้องเสียเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ใบคำร้องทะเบียนออนไลน์ของเรานะคะนักศึกษาสามารถเขียนใบคำร้องผ่านทะเบียนออนไลน์ได้เลยโดยใบคำร้องมีทั้งหมด3แบบด้วยกันนะคะ ใบคำร้องเนื่องจากการลงทะเบียนน้อยกว่ากำหนด ใบคำร้องเนื่องจากการลงทะเบียนมากกว่ากำหนดและใบคำร้อง เนื่องจากการพ้นสภาพ นะคะ ในส่วน สถานะนี้แสดงให้เห็นว่าการลงทะเบียนออนไลน์ของนักศึกษานั้น อยู่ในสถานะใด นะคะสำหรับ ตัวอย่างของเรานะคะที่เขามาครั้งแรกเนี่ยยังไม่เคยลงทะเบียนออนไลน์เลยเพราะฉะนั้นสถานะ จะแสดงเป็นยังไม่ลงทะเบียน นะสถานะตัวนี้เนี่ยมีสถานะยังไม่ลงทะเบียนสถานะ รออาจารย์อนุมัติสถานะอาจารย์ไม่อนุมัติสถานะอาจารย์อนุมัติ นะคะ นั่นคืออะไรในส่วนของระบบทะเบียนออนไลน์นะคะสิ่งที่นักศึกษาต้องทำก็คือว่านักศึกษาต้องเข้ามาระบบทะเบียนออนไลน์ทำการเลือกรายวิชาในการลงทะเบียน นะคะแล้วก็ทำการบันทึกข้อมูล การบันทึกข้อมูลยังไม่เสร็จขั้นตอนค่ะนักศึกษาจะต้อง รออาจารย์อนุมัติ การลงทะเบียนออนไลน์ของนักศึกษาก่อนนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาจะทำการตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนออนไลน์ของนักศึกษาว่า เหมาะสมหรือและถูกต้องหรือไม่ในกรณีที่ไม่ถูกต้อง อาจารย์จะลงความคิดเห็นเป็นไม่อนุมัติการลงทะเบียนในส่วนที่นักศึกษาท่านใดที่ลงทะเบียนได้ถูกต้องอาจารย์ก็ จะระบุเป็น อนุมัติการลงทะเบียนนะคะในกรณีที่อาจารย์อนุมัติการลงทะเบียนได้แล้วนั้นนักศึกษาก็มาทำการยืนยันการลงทะเบียน นะคะเป็นการเสร็จสิ้นการใช้ โปรแกรมระบบทะเบียนออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปที่นักศึกษาต้องทำก็คือว่าปริ้นเอกสารจากระบบทะเบียนออนไลน์ ไปทำการชำระเงิน โอเคนะคะ ในการทำงานดังกล่าวนั้นนักศึกษาจะต้องทำการเลือกลงวิชานะคะเลือกลงวิชานั้นเราจะทำได้ตรงไหนนะคะนักศึกษา ในหน้าจอนี้เนี่ยตรงส่วนนี้ที่บอกว่าเป็นวิชาที่แสดงให้เห็นว่าเราเลือกวิชาอะไรได้ไปแล้วนั้นนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เลือกเลย และเราจะเลือกได้อย่างไรนะคะก็ต้องดูปุ่มในส่วนที่4นะคะจะเป็นปุ่มของการทำงานก็คือเราจะทำอะไรนั่นเอง ตอนนี้ มีให้นักศึกษาใช้ปุ่มอยู่ทั้งหมด3ปุ่มคือลงทะเบียน ผลการเรียนแล้วก็ออกจากระบบ นะคะปุ่มต่างๆตรงนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะปุ่มต่างๆพวกนี้จะเป็นเรื่องของการแก้ไขการลงทะเบียนยกเลิกการลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันการลงทะเบียน ซึ่งตอนนี้เรายังแก้ไขไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะเราควรที่จะไปเริ่มด้วยการลงทะเบียนก่อน โอเคนะคะ คลิก